สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคนค่ะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องกินอะไรอุ่นๆร้อนๆอีกแล้วจ้าพี่น้อง วันนี้คิดอยากกินราดหน้าค่ะ ก็เลยกินสั่งราดหน้าราดหน้า <laughs> พี่น้องว่าพิษสั่งราดหน้าเส้นใหญ่มากค่ะ พี่น้อง สั่งกับแม่ค้านดแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งข้างบ้านค่ะ พี่น้อง ดีหลายค่ะอยู่นี่เพราะว่ามีอาหารอาหารตามสั่งนะคะเฮาอยากกินอีหยังเฮาก็สั่งได้ค่ะ นี่ค่ะ ราดหน้ารวมมิตรค่ะจานใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลย อันนี้ห้าสิบคะแนนนะคะ รวมมิตรก็มีหมูหมึกกุ้งค่ะ พี่น้องเพิ่นกะสิใส่เห็ดเข็มมาให้นำด้วยค่ะ พิเศษในจานนี้มาปรุงรสก่อนจ้าออนลี่จะกินเผ็ดเปรี้ยวหวานเด้อค่ะ พี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะปรุงอาหารนี่จะกินไปทางเผ็ดเปรี้ยวหวาน นี่ใส่พริกลงไป น้ำตาลพริกแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ มาค่ะ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องคนเลยพาพี่น้อง พี่น้องคนชิมเลยโอ้ยมื้อนี้เป็นหยังคือบ่ผิดบ่ถูกพี่น้องลิ้นพันกันแท้อืมพี่นะคะเหนียวเหนียวข้นๆออลลี่มักข้นๆแบบนี้เด้อค่ะ พี่น้อง ถูกใจหลายแล้วก็ใส่คะน้าหลายๆคะน้าอ่อนๆหอมซะน้อ <laughs> มาเหนียวๆค่ะ เส้นใหญ่ๆนุ่มๆแรกเส้นใหญ่กับปลาหมึก อืม อืม อร่อยจ้า แซ่บ อันนี้คะน้าอืม เต็มปากเต็มคำเห็ดเข็มจ้ะอืมเลิศหมูนุ่มกับแครอทอืมแครอทเฮียอืมคำใหญ่ๆกุ้งจ้ะพี่น้องอร่อยเลิศคำใหญ่ๆเลย มื้อนี้อากาศอุ่นขึ้นแล้วค่ะ บ่ค่อยหนาวคือเมื่อวานเมื่อก่อน ทางจังหวัดพี่น้อง อุณหภูมิเท่าใดเนาะจ้าคอมเมนต์บอกกันในเด้อทางนี้อุ่นขึ้นแล้วจ้าบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวตัวใหญ่ๆหรอก รอเบิ่งตอนแลงตอนค่ำ สิหนาวบ่ อากาศเย็นๆกินอะไรร้อนๆอุ่นๆ แซ่บจ้า มีห้องมีแห้งท้อง จักเป็นหยังนะพี่น้องเว้าผิดเว้าถูก ขออนุญาตกินไปด้วยคุยไปด้วยเด้อ เวลาเร่งรีบ วันนี้อยู่ร้านคนเดียวค่ะพี่น้อง เปล่าค่ะต้องอัดคลิปนำ เมนูฤดูหนาว ราดหน้าก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ตอบโจทย์ค่ะกินร้อนๆ ไม่แห้งท้องอีดีจ้ะ คลิปหน้านะคะมาเจอมาเจอกันใหม่นะคะจะพากินอะไรแซ่บๆอีกค่ะกดกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังแรงใจให้ออนลี่ในเด้อจ้า